อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้หนูจะหัดพูด คำแรกของหนูคือคำว่า มะจ๋า นะ มะจ๋าก่อนเลย มะจ๋า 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 มะจ๋าก่อน ฮานะ มะจ๋าก่อนเร็ว มะจ๋า มะจ๋าก่อนเร็ว มะจ๋า
بالحب تلقاك البدور ضيف الأمان
มะจ๋า
فيك العطايا والأجور. يا مرحبا.
อันนี้คือท่าของหนู ท่าใหม่ของหนู เพื่อนใหม่ของหนู เพื่อนใหม่ของหนูล่ะคะ เพื่อนใหม่ของหนูเหรอลูก มะจ๋า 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 มะจ๋าก่อน มะจ๋า ป๊าจ๋า ป๊าจ๋า มะจ๋า มะจ๋า
We welcome you,
มะจ๋า
adore. We pray for happiness
มะจ๋าเร็ว มะจ๋า
more. To all the people, open up your door. Peace, love and
จ๋า หนูกินอะไรในปากคะ ไหนคะดูหน่อย แด่ กินอะไรในปากลูก โอ้ รู้แล้วกินอะไรในปาก บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย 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 บายค่ะ บ๊ายบายค่ะ